จับตาเขมรลวงโลกค่ะย้ายฐานสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์หลอกไทยเปิดด่านฮุนเซนดิ้นหนักไม่ล้มเลิกแผนการแค่รอจังหวะอีกครั้ง หลังจากที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ยืนยันหนักแน่นว่าจะยังไม่เปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาว่ารอฟังเสียงประชาชนคำว่าเปิดด่านจะต้องมีการทำการตกลงข้อต่างๆมากมายทั้งการเจรจาและทางการทหารจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยก่อนก็คือความปลอดภัยประชาชนและความปลอดภัยของประเทศจะต้องไม่มีการยิงกันหรือมีอาวุธมาจ่อกันนายอนุทินกล่าวว่าเมื่อเราเข้าไปบริหารประเทศแล้วจะให้ข้อสั่งการหรือนโยบายกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปดำเนินการทางการถอนอาวุธและการกู้กับระเบิดเพื่อการสร้างความมั่นใจว่าเกิดความปลอดภัยกับผู้คนทั้งสองประเทศดังนั้นกว่าจะไปถึงจุดนั้นยังอีกไกลแต่ก็ต้องไปถึงจุดนั้นจะให้ทะเลาะกับเพื่อนบ้านชั่วกาลปาวสานคงเป็นไปไม่ได้และการจะใช้มาตรการรุนแรงโดยไม่มีการเจรจาเลยเมื่อถึงเวลาต่างคนต่างถือทิฐินั้นการเจรจาก็ไปไม่ถึงไหนจึงต้องใช้ทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์การพูดการทหารการผ่อนคลายและการกดดันต่างๆขณะที่ทางด้านอาจารย์ทรงฤทธิ์โพลเงินค่ะอาจารย์พิเศษโครงการอาเซียนศึกษาคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เล่าถึงกรณีการเปิดด่านว่าหากเปิดไทยจะเสียเปรียบในเวลานี้ผ่านรายการคุยข้ามช็อตทางช่อง พี พี ที วี ระบุว่าการพึ่งปากใจเชื่อว่าที่เขมรตกปากรับคำเราว่าจะแก้ปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้เช่นจะเก็บกู้ทุ่นระเบิดภายในหนึ่งเดือนจริงๆควรต้องทำทันทีหรือไม่ต่อมาเรื่องการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ต่างๆเขมรรับปากว่าจะทำจะไปเชื่อได้ยังไงมันคือรายได้หลักของเขมรถ้าหยุดทำจะเอาเงินที่ไหนใช้จ่ายให้จับตาดูว่าจะมีการสั่งย้ายฐานทัพแก๊งสแกมเมอร์พวกนี้ย้ายรังใหม่ปิดซ่อนเร้นอำพรางหลอกให้ตายใจว่าปราบแล้วแล้วขอให้ไทยเปิดด่านจริงๆไม่น่าเชื่อว่าสองหลักนี้เขมรจะทำได้เลยด้วยซ้ำตอนนี้เราปิดด่านอยู่ตัดเงินเรื่องบ่อนไปแล้วอีกนิดเขมรจะหน้าซีดแล้วต้องทำให้สุดๆก่อนให้เขารู้ว่าต่อไปต่างคนต่างอยู่อย่ามายุ่งกันแต่เชื่อว่าในระยะยาวไม่จบเพราะว่าฮุนเซนยังไม่ได้สิ่งที่หวังแต่แรกคือเรื่องดินแดนแต่จะยอมสงบให้ได้เพราะได้แก้แค้นตระกูลชินแล้วจากนี้มองว่าต้องเดินหน้าการทูตเชิงรุกบุกไปเลยคนที่มีอำนาจสูงสุดต้องไปคุยกับเขมรให้จบแค่ผ่านเวทีเจรจามันก็เหมือนเดิมเพราะเขาก็รับปากไปแบบนั้นแต่ไม่ทำเพราะรู้ว่าแค่ส่งคนนี้มาเจรจาคนนี้ไม่ได้มีอำนาจสูงสุดอยากให้นายอนุทินหากรับการแต่งตั้งเป็นนายกเป็นรัฐบาลเต็มตัวแล้วลุยไปคุยกับเขมรเลยว่าจะเอายังไงไหนๆฮุนมาเนตก็มาแสดงความยินดีแล้วเรามีแต้มต่อทำให้เขมรอึ้งไปเลยว่านี่ไงจริงใจแล้วมาหาถึงบ้านมาคุยกันหน่อยจะเอายังไงเรื่องชายแดนถ้าไม่จบอีกก็จะได้ประจานให้โลกรู้อีกครั้งว่านี่ไงชัดเลยเขมรไม่จริงใจขนาดเอาคนที่มีอำนาจทุกด้านมาคุยแล้วแต่ยังไม่ยอมที่จะแก้ปัญหาอย่างไรก็ตามหลังผ่านพ้นช่วงเจรจา จี บี ซี วันที่สิบกันยายนนี้มาได้เพียงสี่วันก็ไม่เห็นเขมรทำตามที่รับปากอยู่แล้วเพราะยังเติมกำลังพลเคลื่อนอาวุธอย่างต่อเนื่องถ้ารัฐบาลเขมรสั่งเด็ดขาดจริงใครจะกล้าทำแต่ที่ทหารยังทำเพราะมีคนสั่งการอยู่อย่างแน่นอนต้องจับตาเรื่องการย้ายฐานคอลเซ็นเตอร์มาหลอกไทยให้เปิดด่านไม่เช่นนั้นสิ่งที่ไทยพยายามไล่บี้เขมรมาทั้งหมดก็จะสูญเปล่าค่ะคุณผู้ชม